ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง Captain Cast ครับผมนะครับกัปตันวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรม
占いとは人の決まった運命を正確に示すものです。
ซ่อนแอบนะครับเส้นทางแห่งสายลมนะครับ
行き過ぎた装飾は
ก็
かえって人々の誤解。
ไปดูกันเลยครับ แล้วก็เราก็ต้องคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ ก็เล่นกันเลยครับ ส่วนคะแนนนะครับถ้าอยากได้คะแนนเหรียญที่ไปแลกรางวัลได้นะครับเราก็ต้องจับคู่เท่านั้นนะครับเล่นกับเพื่อนเราจะไม่ได้รางวัลนะครับก็ไปเล่นกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เจอห้องแล้วนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้เป็น นักล่าหรือว่าผู้ต่อต้านนะ วันนี้ผมได้เป็นผู้ต่อต้านนะครับก็ ผมเลือก โมนามาเพราะว่าโมนามันวิ่งเร็วนะครับ ส่วน skill ที่กดโจมตีนะครับก็จะมี หายตัวแล้วก็วางกับดักนะครับ เตรียมพร้อม ก็ รอคนเตรียมพร้อมนะครับ โอเค แล้วก็ หาที่ซ่อนได้เลยนะครับ จับคนหนึ่งได้แล้วนะครับ เขาจะมาหาผมหรือเปล่า เขาจะเห็นผมหรือเปล่า ไปแล้ว หายตัวนะครับ yes โอเค เขาจะเห็นผมหรือเปล่า โอ้ my god ผมต้องวิ่งแล้วครับ อันนี้เขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ โอ้ my god yes โอเค เขาเห็นผมหรือเปล่า ไม่เขาเห็นผม no วิ่ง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 ผมต้องวิ่งนะครับ โอเคผมหายตัว โอ้ my god วิ่งวิ่ง ไม่ ไม่ โอเค โอเค ตอนนี้ยังเหลือเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ เขายังจับอีกคนไม่ได้นะครับ อย่างเนียน yes ตอนนี้เพื่อนผมก็ชนะแล้วครับ โอเค แล้วเราก็จะได้เหรียญนะครับ ก็เอาไปแลกของในกิจกรรมได้นะครับ แล้วพอเราเล่นเสร็จแล้วครับ เราก็จะได้เหรียญมาแลกของตรงนี้นะครับ เช็ครางวัล แล้วก็เอาไปเลยนะครับ ได้ตั้ง30 Primogem นะ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปลองเล่นกับเพื่อนผมนะครับ ก็ไปดูอะไรนะครับ จะ อู้
มันไม่สามารถอ่านพรสวรรค์ได้แล้วอะบางอันกูไม่เข้าใจว่าพรสวรรค์นี้คืออะไร แบบมันทำอะไรได้
โอเค เขาแอบได้ละ
โอเค ขอเดาว่ามึงแอบข้างบน ใช่ใช่ไหม
เล่นปีนไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะทำไมจะปีนไม่ได้วะ เดี๋ยวละ เดี๋ยวละ ลงไง
เล่นปีนไม่ได้หรอก
เดี๋ยวลงไงกูลงไง มันทำอะไรไม่ได้
ไม่เกี่ยวมันมีวิธีปีน
มึงโม้
ว่าอะไร
มึงไม่ได้อยู่บนตึกด้วยซ้ำ
โอเค โอเค
มึงแม่งโม้อะตัน
แน่นอน
What?
ก็แบบชิวๆอะครับ วะ ไม่ กูลืม อะไรวะ
<laughs> อันตีที่สร้างมาเพื่อจัดการกับโมนาโดยเฉพาะ
ไม่ เอ็น <laughs> ใกล้แล้ว
<laughs> ตอนนี้ผู้เล่นเพิ่มมาเป็น3คนแล้วนะครับ
โอเค แต่ คนนั้นเขาพูดไม่ได้นะครับ ก็เขาไม่มี Discord <laughs> เริ่มมาก็ได้เป็นนักล่าเลย
เขา ว้าว <laughs> เอ่อ
โอเค โมนานี่แหละ
เดี๋ยว Secret Chat Secret Chat คืออะไรวะ คือเราสามารถคุยกับนักซ่อนในกันเองได้เหรอ
ไม่รู้ดิ โอ้โห เขาเกลียด
แบบนี้กูบอกเลยกูสามารถ อัน
แบบนี้
นี้กูเป็นแบบแรกที่กูชนะเลยปะ
ใช่เหรอ
ผมจำไม่ได้นะอัน เราจะเล่นแบบ 1,000 IQ นะครับ
ไม่ โอเคโอเคโอเค เขามา เขาเห็นเขาเห็น ไปแล้วไปแล้ว บาย
เราจะเห็นไหมครับอู้ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ เขาเห็นเขาเห็น เขาเห็นปะวะ
<laughs> ไล่กันอยู่เหรอไล่กันอยู่เหรอ
ใช่เขา
เฮ้ยทำไมมันเข้าใกล้
เห็นปะวะ เขาไม่เห็นวู้ เขากำลังหา
เขาไม่เห็นผมนะครับไปไกลเลย
What
No
yes
โอ้โห
เอ้ยไม่เราทีมเดียวกันนี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เอ็นกูลืม
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็น
imposter
เห็นปะวะ
มันหวังร้ายครับ Captain Cast ไหนว่าหาอยู่
เขาหาเราไม่เจอจริงดิ
อยู่ไหนวะ
อยู่ล่างสุดอยู่ล่างสุดเขาบอก เขาอยู่ล่างสุด
ล่าสุดแต่อ๋อ
เฮ้ยเขาหากูไม่เจอ
เดี๋ยววิ่งไปหา
ก็แบบปรมาจารย์
ไหนวะล่างสุดอยู่ตรงน้ำปะ อยู่ตรงน้ำปะ
ชิบหายละ เขาเห็นกูปะวะ
อยู่ตรงน้ำเหรอ
มึงมึง
อยู่ตรงน้ำอ๋อกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
มึง มึงมึง มึง ไอ้ เอ็น1 นาที
โดน
เอ็น ไม่โดนกูต้องไปละ
เต้น1 นาทีมันจะมี favor แล้วนะเว้ยแล้วมึงถ้ามึงซ่อนอ่ะมึงก็อาจจะแตก
ได้ได้
โมนาโกงอ่ะอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห2 นาที
นี่ขนาดไอ้โมนาก็ดู
สำหรับคลิปนี้นะครับก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ